สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องเอญ่าค่ะ หนูห้าขวบค่ะ วันนี้หนูก็จะมาลองใช้เก้าอี้นวดของผู้ใหญ่ค่ะ หนูไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง หนูก็ไม่เคยใช้ค่ะ แต่ว่าขาของหนูไม่ถึงเพราะว่าหนูเป็น เด็กโตที่เป็นน้อง หนูก็ไม่กลัวนะคะ แล้วก็หนูอยู่บ้านใหม่ เพราะว่าตอนหนูตัวเล็กหนูก็อยู่ บ้านของ บ้านของเอ่อบ้านของญาติ แล้วก็ตอนคุณพ่อเด็กๆ คุณพ่อก็อยู่บ้านของคุณปู่กับคุณย่า ก็
อยากรู้อะ
อ่ะ
เอย่าอยากดูสิเอย่าเอย่าคือเรา
นี่แหละคืออันนี้เหรอ ไม่มันลง
เอย่าขอเล่นบ้างเพราะเอย่าคือเรานี่
จักรจี
เอย่าขอเล่นบ้าง
มันจักรจี จักรจี
อืมก็นั่งพรีเซนต์ว่าเป็นเครื่องบินอะ
จักรจี
ปิดฉากไม่ให้ใครเข้ามาในบ้าน พี่ชอนมีบ้านแล้วค่ะคือว่า
มันจักร
ลง
จักรจี
เดี๋ยวเพื่อนครูไปไหนเอย่าเพราะว่าเอย่าเป็นคนเอาอะไรมาลงสเต็ป ขึ้นมาเลย คือ แต่ก็ไม่มีบทนะเพราะว่าแค่นั่นเครื่องบินอย่างเดียว พอเรากดตั้งกด วีเครื่องบินคิวว้าวเหมือนเครื่องบินเลย อ่า สนุก กด หมดไหนที่มันจะลงไปเยอะกว่านี้ ไม่รู้สึกอะไร คอม เออไม่กล้ากด ตรงไหนมันนวดอยู่ตรงไหน มือดูสิ
ดูดูรูปดิ บีบเห็นไหม
มันมันนวดหลังให้อยู่ตอนนี้ เอออย่าบีบอย่าบีบอย่าบีบแม่อย่าบีบ โอ๊ย เออ เออ มันก็รู้สึกแบบสบายสบายมันยืดแล้วก็อ่า เหมือนเรานอนอยู่บนเตียงอะค่ะแต่ว่าพอกดสลูใช่ไหมคะมันก็แบบว่านวดแบบปุ๊บปุ๊บ
เก้าอี้มันหมุน
แล้วก็บีบบีบบีบประมาณนี้
เก้าอี้มันหมุน
เครื่องบินขึ้นเสร็จแล้ว
เก้าอี้มันหมุน
ก็จะเครื่องบินลง ระหว่างลงหนูก็ดูวิวไป แต่ว่ายังไงก็ขอปิดคลิปนะคะ บ๊ายบายกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนูด้วยค่ะอ๋อหนูมาถึง subscribe บ๊ายบาย บ๊ายบาย อย่าลืมกดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ให้เอญ่ากับพี่ชัน ด้วยนะคะ